โอ้ตัดสินใจ เอานี่
นี่เกี่ยวได้ได้เอเลสด้วยครับตรงนี้เพื่อชี้เป้าเข้ามาลุมเข้ามาลุมเอเลสตายสามสิบเก้าวินาทีครับโอ้นูนูดีฟ็อกเอ็นครับยังฟรีอยู่ด้านหลังครับไอปอสโปเลือกที่จะไปเคลียร์
เรียบร้อย
creep ไม่เข้าสู่ฮีโร่นะครับและยื้อครับฝั่งตรงข้ามออกไปแต่ว่า creep บนยังเข้ามานะฮะ double kill จากดีฟ็อกเอ็นไปเลยครับไปนี้
ฟอสตัดสินใจคือไปแล้วจ้า
อ้าวแฮปปี้
อ้าวแฮปปี้
โอ้โหมาอีกแล้วความสุขอยู่ที่นี่พยายามจะเคลียร์ creep เพื่อยื้อ wave ออกไปครับทำได้ก็จริง แต่มันก็ยังเปลี่ยนอะไรเยอะตอนนั้นไม่ได้แต่ไอบอสโปถือว่านั่นแหละฮะ
ก็ แสบจริงๆครับ
โอ้ยครับกระตุกไปยิงยิงตีตีนูนูครับทำ skill ทุกอย่าง เอ็น ที เอ็น ซี ครับกำลังจะเก็บไว้แต่เขากด Rock Shell นะครับโล่ขึ้นมาอย่างมหาศาลและโทนี่เป็นคนที่โดนต่อครับดีฟ็อกเอ็นยิงใส่และสไลด์ตามเข้ามาปาผลนม Rock Shield สวนกลับไป